เฮ้ยทำไม เอาโอเคไหมหนู
ห้องน้ำเยอะแยะพี่โอ๊ย
ไปห้องน้ำก่อน
อ๋อดับเครื่องดับเหรอพี่
น้ำมันหมด
มันน้ำมันหมดเติมน้ำมันยัง
แล้วทำไมไม่เห็นจูนเครื่องไงก่อนขึ้น
เฮ้ยยา เอ๊
ทีมถือพี่พี่ก่อนดิ
เดินมาปีกหาย
นี่มันทำไมไม่เร็วเหมือนน้ำมันวะ
โอ้ยอาจารย์คนละไซส์แล้ว
กับแมนแหละเนาะ
แล้วดาวเหมือนพิการเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ต้นไม้ต้นไม้แหม
ดาวเหมือนอาการเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ต้นไม้มันหลบดินเราอยู่
บุบเลย เติมนะ ดาวไม่พอเติมอีกนะ ปุ๊บเลย
ทั้งดาวเลย
พอดีตรงนี้มีวัวไม่มีควายแล้วมีหลัง มองมอง
สวยงาม
ใกล้ๆหน่อย
ถ่ายรูปแผลบ
เขาบอกว่า
ที่จะพุ่งตา
เข้าห้องน้ำมาอีกแล้วไปห้องน้ำมาอีกแล้ว
ไม่มีที่ซักด้วย
เฉียดพื้นเลย
แตะพื้นแตะทัดแอนโก
เย้
ไม่แท้
พูดยังไม่ขาดคำเลยพี่ก็ลงเลยเนาะ
ลงเลย
โอ้ยก็บอกแตะพื้นไอ้เราก็ซื่อสัตย์
แยกเทศบาลมีร้านมีที่เดียวเนี่ยที่แยกเดียว
ฉันจะไปดู
มองไม่เห็นเครื่องบิน
ก็แบบว่า
อยากบอกรักแฟน
อันนี้เอามาจากไทยตูฮะ
เออ
โอ้
ลูกพี่มันอยู่ตรงนี้แหละ
ระดับที่หนึ่งเลยนั่นเองคำนี้ขึ้น
ฉันจะไปดูนี่
ขึ้นไหม
เราเจอเราเจอ
เอาจอดร่มเอาไปจอดร่ม
มาไม่ได้